วันแรกขององค์ชายภายในทะเลทราย องค์ชายฉี่อย่างนั้นเหรอ ท่านฉี่จนถึงตอนนี้ องค์ชายเสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดารวันที่สอง เดิมทีข้าคิดว่าฝ่าบาทเป็นเทพเจ้าระดับสูงที่ไม่จำเป็นต้องกินดื่มหรือท้องเสีย ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าองค์ชายก็ชอบเหาเหมือนกับพวกเรา และเขาก็ชอบเสียงเหาที่ดังกึกก้องด้วย หากข้าสามารถเดินทางไปทะเลทรายพร้อมกับฝ่าบาทได้ เมื่อข้าตายก็จะอวดอ้างเรื่องความตายกับฝ่าบาทได้ ไม่ใช่ฝ่าบาทแต่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อตาย เรามาที่นี่เพื่อฆ่าพวกต้าต้า น่าเสียดายที่เราไม่สามารถพบพวกต้าต้าได้เลย องค์ชายเสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดารวันที่สาม ฝ่าบาทมีพวกต้าต้าหลายร้อยคนอยู่ข้างหน้าห้าไมล์ ในที่สุดก็มีคน เมื่อองค์ชายยังทรงเยาว์วัยพระองค์ทรงปรารถนาสักวันหนึ่งว่าจะได้ต่อสู้ในทะเลทราย สำหรับวันนี้เขาได้ขี่ม้าและยิงธนูนับไม่ถ้วน และศึกษาวิธีต่อสู้แบบพวกต้าต้า ตอนเป็นเด็กเขาเรียนภาษาต้าต้าลองใช้วิถีชีวิตและนิสัยการกินของชาวต้าต้า และศึกษาวิธีต่อสู้กับพวกต้าต้า เขายังเรียนรู้ภาษาศัตรูอีกด้วย เชี่ยวชาญหลายภาษารวมถึงต้าต้า สันสกฤต ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส ติดตามผู้บัญชาการคนนี้มาเพื่อฆ่าพวกต้าต้า จีคานตามคำสั่งของยาดาคานมาที่เฮอซีเพื่อสร้างทำไปโจมตี มีคนมาจากตรงนั้น ไม่มีศัตรูที่นี่หรอก น่าจะเป็นชนเผ่าเร่ร่อนอยู่ใกล้ๆ เป็นเวลาที่ดีที่จะไปเต็นท์ของพวกเขาเพื่ออบอุ่นร่างกายและจิบไวน์สักสองสามแก้ว มีกองทัพฮั่นอยู่ที่นี่จริงๆ ท้องฟ้าเป็นพรแก่คานจริงๆ เราพบกองทัพฮั่นที่นี่จริงๆ ตามข้ามาและหั่นพวกมันเป็นชิ้นๆ นะนี่ ลูกธนูมาจากไหนกัน จางหยวนซี กองทัพฮั่นมีนักแม่นธนูที่มีพละกำลังแขนที่แข็งแกร่งเช่นนี้จริงๆ รวบรวมและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ เปลี่ยนแผนทันที ยิงได้ อ้ออ้อ ทลายช่องว่างซะ ติดตามผู้บัญชาการมาและสั่งงานพวกมันซะ ย่อ ฝ่าบาทเราได้สังหารผู้คนไปแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน ให้ข้าตายอย่างสงบเถอะ หลิวบานบานจำไว้ว่าวันนี้ข้าฆ่าไปกี่คน พรุ่งนี้ลุยกันต่อเราต้องกำจัดพวกต้าต้าให้หมดไปซะ ตามคำสั่งของจักรพรรดิฟานจี้ฟานเดินทางพร้อมกับแพทย์และลูกบินและก็มาถึงต้าถงหลังจากนั้นไม่นาน มากับข้าและเอาชนะพวกเขา เพื่อป้องกันการโจมตีจากบอลลูนพวกต้าต้าจึงหยุดตั้งแคมป์ในหุบเขาและแยกย้ายกันไปเมื่อพวกเขาตั้งค่ายแม้แต่เต็นท์ใหญ่ของคานก็ยังทำเป็นเหมือนเต็นท์ธรรมดาและไม่สามารถพบได้เลย นอกจากนี้ยังมีคนที่ตั้งขึ้นเป็นพิเศษเพื่อดูท้องฟ้าและทุกคนจะตื่นตัวทันทีที่เห็นลูกบอลลูน หน่วยกองทหารลาดตระเวน ข้าไม่ได้ระเบิดเจ้าด้วยน้ำมันก๊าซขวดหนึ่งเจ้ากล้าและรวมตัวกันได้ไหม มิฉะนั้นวางระเบิดพวกมันในคืนนี้และฆ่าให้มากที่สุดเท่าที่เจ้าจะทำได้ เชื้อเพลิงลูกบินไม่เสียเงินงั้นเหรอวัตถุระเบิดไม่เสียเงินงั้นเหรอ แพ็ควัตถุระเบิดที่เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ของเจ้าทรงพลังจริงงั้นเหรอ นะนี่ด้วยกระเป๋าระเบิดนี้เจ้าจะชนะแน่นอน มีเพียงการดึงดูดพวกต้าต้ามารวมตัวกันเท่านั้นที่แพ็คระเบิดนี้จะสร้างความเสียหายสูงสุด พวกเขารวมพลังเมื่อโจมตีเมืองเท่านั้นดูเหมือนว่าเราทำได้แค่รอเท่านั้น หลังจากที่พวกต้าต้าประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งที่แล้วยานดาคารก็เริ่มระวังตัวมากขึ้น เขาไม่แน่ใจเต็มร้อยว่าเขาจะไม่โจมตีเมืองอย่างหุนหันพลันแล่นเขาควรจะริเริ่มและล่อลวงพวกเขาด้วยกัน ความเสี่ยงสูงเกินไป รวบรวมนายพลและเตรียมพร้อมที่จะออกจากเมือง หลังจากการพ่ายแพ้หายนะที่ตูมเบากองทัพหมิงก็กลายเป็นคนขี้ขลาด เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูต่างชาติที่ทรงพลังปู่ของจักรพรรดิถงจื้อต้องการพิชิตอาณาจักรตัวเองหลังจากถูกยุยง ข้าเจ๋งมากข้าสามารถพิชิตศัตรูและจับกุมพวกมันได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในท้ายที่สุดไม่เพียงแต่เขาจะล้มเหลวเท่านั้นแต่ยังถูกศัตรูจับที่ตูมูเป่าด้วยศัตรูไล่ตามจนเกือบยึดเมืองหลวงได้ เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องตลกใหญ่และเป็นเงาทางจิตวิทยาสำหรับทหารราชวงศ์หมิง พลทหารราชวงศ์หมิงไม่เคยต่อสู้โดยตรงกับพวกต้าต้าในถิ่นทุรกันดารทหารจำนวนมากไม่เคยแม้แต่จะก้าวออกเขตแดนด้วยซ้ำ ออกนอกเมืองมาเสี่ยงเกินไป เมื่อพวกต้าต้ามาคราวนี้พวกเขาจะโจมตีต้าถงแน่นอนการต่อสู้ครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการตายของทหารและพลเรือนจำนวนนับไม่ถ้วน ประตูต้าถงถูกปิดแล้วเราไม่มีทางออกไปไม่ว่าเราจะถูกพวกต้าต้าสังหารหรือไม่เราก็จะฆ่าพวกต้าต้าแล้วสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ฆ่าพวกต้าต้าทั้งหมดซะ กองทหารหมิงบ้าไปแล้วงั้นเหรอ จางเหมาได้วางแผนล่อทหารพวกต้าต้าด้วยกันแล้วขั้นตอนแรกคือการส่งทหารม้าไปยั่วยุพวกต้าต้าซึ่งทำให้พวกต้าต้าโกรธจัดและวิ่งออกไปต่อสู้กับราชวงศ์หมิง ยานดาข่านกลัวขวดน้ำมันเพลิงแบบในค่ายเฟยฉิวและระมัดระวังตัวมากและไม่เต็มใจที่จะต่อสู้ อย่าทำตัวหุ่นหันพันแล่น ครั้งที่แล้วเราเสียหายหนักมากเพราะพวกเขาโจมตีเราตอนกลางคืนและเต็นท์ของพวกเราก็เสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ คราวนี้รีบเข้าไปต่อสู้กับพวกมันได้เลย ถ้าไม่ขวาอะไรมาเราจะอดตายในฤดูหนาว เมื่อกองทัพหมิงออกมาเราก็ไม่อยากสู้กับพวกเขาเราอาจจะกลับบ้านไปต้อนแกะก็ได้ แต่ยานดาข่านที่ระมัดระวังก็เพียงส่งกองกำลังเท่านั้น ทหารม้าหมิงหนีกลับขบวนรถตามแผนที่ที่วางไว้ จางเหมาวางแผนขั้นตอนที่สองเพื่อให้พวกต้าต้ามีความหวานเพียงพอ อย่าแม้แต่จะคิดไปตายซะ เรามาทำกันอย่างเหมาะสมฆ่าให้หนักและอย่าให้พวกเขาเห็นว่าเรากำลังปล่อยตัว พวกตาตาที่หงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆใช้ศพของเพื่อนร่วมทางเป็นบันไดปีนขึ้นไปบนรถม้าและเปิดดูในขบวนรถม้าได้สำเร็จ มีการพัฒนารูปแบบรถรวบรวมมาเพื่อทำลายกองทัพหมิง ยานดาข่านถูกหลอกจริงๆ ไป พวกตาต้าโจมตีทั้งหมดถึงเวลาแล้วโจมตี ฝางจี้ฟานข้ากำลังมองเจ้าอยู่นะเด็กน้อย อะอะไรกัน นั่นคืออะไรกัน ฮึ อ้อ